สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ชัยพลสู้ยิบตา หวังพลิกคดี หักล้างเส้นผมน้องชมพู่ ทนายสงกรานต์ได้ตอบกับทีมผู้สื่อข่าวว่า กระจุกเส้นผมที่พบในที่เกิดเหตุ ไม่มีคนเห็นว่าใครทำ ถามว่าจะลบล้างข้อที่ว่าน้องขึ้นเขาไปเองได้หรือไม่ ทนายมองว่า กระจุกเส้นผมอาจขาดเพราะถูกสัตว์ป่ากัดแทะ เช่น หนู แมลงสาบ ก็เป็นไปได้ ซึ่งฝ่ายกล่าวหายืนยันว่า กระจุกผมของน้องขาด เพราะมีของมีคมด้านเดียว ฟันสับไป ฟันธงขนาดนั้น ตนเองก็พยายามชี้ให้เห็นว่า การตัดด้วยของมีคมด้านเดียว แตกต่างจากการใช้กรรไกรตัดหรือไม่ มีการใช้ แสงซินโคตรอน ดูเส้นผมที่พบในรถของนายชัยพล และที่พบข้างศพว่า เป็นชุดเดียวกัน และคนคนเดียวกัน ซึ่งเราหักล้างว่า เส้นผมเป็นชีววิทยา ต่างจากโลหะทั่วไป ไม่รู้ว่าเก็บไว้นานแค่ไหนก่อนเอาไปให้แสงซินโคตรอนได้ส่อง ผลจะเสถียรแค่ไหน และมีดพกสั้นที่เอาไปตรวจว่าเป็นอาวุธในการตัด ก็ไม่พบ DNA ของนายชัยพล และยิ่งการที่ตำรวจก่อนหน้านี้บอกว่า ผมของน้องที่ถูกตัด มีคนร้ายได้ทำพิธีสะกดวิญญาณ ยิ่งไม่เป็นวิทยาศาสตร์ และหลังเกิดเหตุ นายชัยพลก็ไม่เคยเห็นทำพิธีสะกดวิญญาณใครเลยด้วยซ้ำ ส่วนเสื้อของน้องชมพู่ที่หายไป สันนิษฐานว่าอาจถูกวัวเลี้ยง ที่เคยกินพวกเสื้อผ้านายพราน และเส้นผมที่พบในรถ ไม่สามารถที่จะชี้ชัดได้ว่าเป็นผมของน้องชมพู่ เพราะไม่มีรากผม ตรวจ DNA ไม่ได้ ตรวจได้แค่ไมโตคอนเดรีย ว่ามาจากสายเลือดฝั่งแม่เดียวกัน และเส้นผมพบในรถ เดือนมิถุนายน 2563 ซึ่งรถที่นายชัยพลใช้ประจำไม่เคยล้าง เป็นไปได้ว่าน้องชมพู่ขึ้นรถคันนี้หลายครั้ง นายชัยพลและเต็นพาไปเที่ยว ก็อาจจะมีอยู่บนรถ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลก นักข่าวถามว่า ส่วนที่ฝ่าเท้าของน้องไม่บวมไม่พอง ถ้าเดินขึ้นเขา ทนายสงกาบอกว่า ชมพู่สวมรองเท้าสีฟ้าขาว ปลายเท้าด้านหน้ายื่นเลยรองเท้า พบรองเท้าของน้องบนภู จึงเชื่อว่าน้องสวมรองเท้าขึ้นไปเอง เพราะปลายเท้ามีรอยช้ำมากกว่าส่วนอื่นๆของเท้า ส่วนการตกของเลือดก็พบว่าศพของน้องมีลักษณะการตกเลือดจากที่สูงลงที่ต่ำ ก็เชื่อได้ว่าน้องเสียชีวิตในท่านั้น ซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ได้เสียชีวิตมาจากที่อื่น และมีคนร้ายนำศพมาวางไว้ ส่วนนายชัยพลในการแถลงข่าวได้บอกว่าการเลื่อนฟังคำพิพากษาไม่มีผลกระทบอะไร ส่วนความรู้สึกได้เจอแม่น้องชมพู่ ตนกับเต็นก็อยากจะทักทาย แต่เรื่องที่เกิดขึ้นยังต้องห่างกันสักพัก ต้องรอบทพิสูจน์ในตัวของตนกับเต็นก่อน และล่าสุดนั้นทางผู้สื่อข่าวได้ไปพิสูจน์เดินทางขึ้นภูเหล็กไฟอีกครั้ง เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา เพื่อที่จะเดินทางไปจุดที่พบศพของน้องชมพู่ ซึ่งจุดที่พบศพน้องอยู่ห่างจากบ้านของน้องชมพู่ประมาณ 2 กิโลเมตร เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าระหว่างทางขึ้นไปบนเขา และใกล้จุดที่พบศพน้องชมพู่มีหญ้าเพกจำนวนมาก ตามคำต่อสู้ของทีมทนายนายชัยพลจริงหรือไม่ ซึ่งทีมทนายของนายชัยพลใช้เรื่องนี้ต่อสู้ในชั้นศาลว่าน้องชมพู่อาจจะเดินตามสุนัขขึ้นไปเสียชีวิตเอง โดยระหว่างทางตัวของน้องชมพู่ได้ถูกกับหญ้าเพกทำให้สภาพศพพบรอยขีดข่วนจำนวนมากตามร่างกาย ซึ่งเหตุผลดังกล่าวทำให้น้องอาจจะเดินขึ้นไปเสียชีวิตเอง ซึ่งจากการเดินสำรวจของทีมข่าวพบว่า ระหว่างทางมีหญ้าเพกขึ้นอยู่มาก แต่หญ้าเพกเป็นหญ้าอ่อน ทีมข่าวลองใช้แขนกวาดตามหญ้าให้เกิดบาดแผล แต่ก็ยังไม่มีร่องรอยขีดข่วน มีแต่อาการคันเท่านั้น เพราะหญ้ายังอ่อน ต่อมาทีมข่าวได้สอบถามหนึ่งในชาวบ้าน ที่ช่วยค้นหาน้องชมพู่ กับทิปข่าวว่า ตนเองก็เคยเดินทางมาช่วยหาน้อง ในวันที่ 11 พฤษภาคม ซึ่งช่วงนั้นหญ้าเพก ค่อนข้างมีน้อยเพราะเพิ่งจากการถูกไฟไหม้ป่ามา ซึ่งตนเองมองว่าการที่น้องชมพู่จะเดินขึ้นเขา และถูกหญ้าเพกบาดจนเป็นแผลคงยากเว้นเสียจาก หญ้าเพกที่น้องชมพู่เดินผ่านถูกไฟไหม้จนแห้งและก็แข็งแล้ว อาจจะเกิดรอยข่วนตามร่างกายได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ค่อนข้างยากเช่นกัน นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังได้มีการทดสอบขึ้นภูเหล็กไฟในเวลากลางคืนซึ่งเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ฝั่งทนายนายชัยพล ได้ตั้งสมมติฐานว่าน้องชมพู่อาจใช้เวลาเดินขึ้นไปเสียชีวิตเอง ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนซึ่งจากการทดสอบพบว่าการขึ้นภูเหล็กไฟ ในเวลากลางคืนถือว่ามีความยากลำบากมากกว่าในเวลากลางวันหลายเท่าตัว และหากน้องชมพู่เดินขึ้นภูเหล็กไฟ มาเสียชีวิตเองจริง แต่ตามตัวน้องแทบไม่มีบาดแผลเลยถือเป็นเรื่องที่แปลก โดยผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพร้อมกับชาวบ้าน2 คน ซึ่งเป็นพรานหาของป่า โดยทั้งสองให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า เด็กเป็นไปได้ยากมากที่จะเดินขึ้นภูเหล็กไฟ ไปเองได้ในเวลากลางคืน เนื่องจากน้องชมพู่ไม่มีทั้งไฟฉายไม่มีทั้งคนนำทาง ประกอบกับเส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟ มีหญ้าเพกขึ้นสูงทั้งความมืดและหญ้าเพกที่ขึ้นสูงทำให้เวลาเดินไม่สามารถมองเห็นได้ ว่าเส้นทางขึ้นเขา พื้นดินมีความลาดชันขนาดไหน มีหินหรือตอไม้อยู่ตรงไหนบ้างซึ่งชาวบ้านบอกว่าหากเดินไม่ระวังก็อาจจะสะดุดและบาดเจ็บหนักได้ ซึ่งระหว่างทางผู้สื่อข่าวกำลังเดินไปใกล้ถึงกับจุดที่พบศพน้องชมพู่ พบว่าเส้นทางที่มีลักษณะลาดชันและหากไม่มีไฟฉายจะมองไม่เห็นพื้นด้านล่างทำให้ทีมข่าวสะดุด เหยียบก้อนหินพาดและได้รับบาดเจ็บเข่ากระแทกกับโขดหินจนหน้าแข้งถลอก ซึ่งขนาดทีมข่าวเป็นผู้ใหญ่และขึ้นภูเหล็กไฟในเวลากลางวันเพื่อมายังจุดที่พบศพน้องชมพู่ไม่ต่ำกว่า15 ครั้ง ขนาดที่ทำข่าวมา แต่เมื่อลองทดสอบเดินในเวลากลางคืน หากไม่ระวังก็บาดเจ็บได้แบบนี้ โดยชาวบ้านที่พาผู้สื่อข่าวขึ้น ก็มีความเห็นตรงกันว่า เวลากลางคืนเดินขึ้นภูเหล็กไฟยากมาก เป็นไปไม่ได้แน่นอน ที่น้องชมพู่จะเดินขึ้นมาเสียชีวิตเอง โดยที่ไม่ลื่น หรือสะดุดก้อนหิน ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย ขณะเดียวกันทีมข่าวยังได้เดินสำรวจ ใกล้จุดพบศพของน้องชมพู่ ในปัจจุบันพบว่า ล่าสุดมีหญ้าเพกขึ้นสูง และสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก แต่ยังมีเหรียญบาท ที่ก่อนหน้านี้3 ปีที่แล้ว ที่ชาวบ้านมาโยนเหรียญทำบุญให้กับน้องชมพู่หลงเหลืออยู่